อ้าว สวัสดีทุกคน พบกับช่อง Pinta DIY นะ วันนี้เป็นคลิปแบบ พอดีเจอปัญหาก็เลยเออตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายหรอก แต่ว่าเออไหนๆก็เผื่อใครเจอปัญหาเหมือนกันนะ เผื่อจะแก้ได้ ปัญหาเริ่มจากเอ่อ ปั๊มน้ำของคุณแคร์ ถ้าเกิดใครดูคอนเทนต์ก่อนนู้นที่เราแก้ไขเสร็จแล้วใช่ป่ะ ก็ใช้มาอีกประมาณเดือนสองเดือนได้ป่ะ
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งมั้ง แล้วมันมีปัญหาอีกทีนี้ปั๊มทำงานไม่หยุด ตอนนั้นก็หาสาเหตุไม่เจอแล้วทีนี้คุณแคร์บอกว่ามาดูในแท้งอะ น้ำไม่เติมเลย ไม่มีน้ำ ที่ปั๊มทำงานไม่หยุดอาจจะเป็นเพราะว่ามีลมในในระบบได้อากาศมีอากาศในระบบมันเลยทำงานไม่หยุด แล้วมาเช็คในแท้งปรากฏว่าไม่มีน้ำเลย แล้วปรากฏว่าลูกลอยมันก็มันก็ทำงานปกตินะแต่น้ำไม่ไหลออก เราก็เลยมาเปิดดู ไอตัว <laughs> เป็นตรงวาล์วลูกลอยเนี่ยมันสภาพเหมือนตอนที่เราแกะไอตัวเช็ควาล์วออกมา
อันนี้เรียกว่าอะไร
มันเป็น เป็นเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ดำๆเนี่ย มันไปอุดแล้วน้ำทำให้น้ำมันไม่ไหล เนี่ย เนี่ยมันติดเลยเห็นปะมันเหมือนมันตันเนี่ยเดี๋ยวเราต้องล้างอันเนี้ยดูดิ ถ้าเกิดใครเจอปัญหาเหมือนกันเนี่ยลองเช็คด้วยนะดูดินี่ อันนี้แค่ลอง กลัวน้ำดูเฉยนะ <laughs> กลัวน้ำโอ้โหดูดินี่ขนาดมีกอง มันก็ยังทะลุมาฝั่งที่เติมเข้าไปในแท้งน้ำเราด้วยนะดูเนี่ย บ่อบาดาลหมู่บ้านมีน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
เออว่ะ
เหมือนจะระบีโอ้โหดูดิ ถอดล้างนะคร่าวๆมานี่อันนี้เป็นลูกไอตัว วาล์วมันมันจะอยู่อยู่ในนี้ นี่มันจะไปติดไปปิดน้ำนะ เนี่ยข้างในก็ได้สะอาดได้เท่านี้นะ เป็นฟองอยู่เลย ไม่ <laughs> เป็นไรเนี่ยตะแกรงที่เมื่อกี้ดำๆก็ สะอาดละอ่ะแค่นี้ก็น้ำน่าจะไหลได้โล่งแล้วแล้วพอเดี๋ยวเราประกอบนี้เสร็จแล้วปล่อยให้น้ำเต็มถังใช่ไหมแล้วเราค่อยไปไล่อากาศ ปั๊มใหม่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะสำหรับใครที่เจอปัญหานะก็ลองเช็คดูด้วยนะปัญหามันไม่ได้เป็นที่ตัวอุปกรณ์นะมันเป็นปัญหาที่น้ำเรานะอุปกรณ์เขาดีนะเนี่ยมันเป็นทองเหลืองอย่างดีเลยปะไม่ขึ้นสนิมเลยอ่ะอันนี้เราประกอบแล้วก็พันเกลียวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาไปใส่นะเราจะใส่นี้ไปก่อนแล้วค่อยเอาลูกลอยมาหมุนเข้าตรงนี้ทีหลัง กะเอาให้มันลงล็อกอ่ะนี่เข้าละ ก็หมุน อ่ะอันนี้เราประกอบเข้าไปแล้วนี่ให้คุณแคร์ไปเปิดวาล์วกันเราไปปิดวาล์วตรงขาเข้าตรงมิเตอร์นี่นะ นี่มาแล้วน้ำได้ละ อ่ะนี่เมื่อวานที่แก้ปัญหาที่น้ำมันไม่เติมเข้าแท้งได้แล้วอย่างที่เห็นนะมันมีค่าไปติด แล้วก็มาลองดูว่าปั๊มมันทำงานปกติเหมือนเดิมไหมก็มันก็ยังทำงานผิดปกติอยู่ลองไล่อากาศดูแล้วก็ยังไม่หายนะก็เลยทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะลองไล่ไล่อากาศดูอีกทีนึงอ่าตอนนี้พี่เปิดน้ำไว้ละเดี๋ยวปิดขาเข้าในแท้งก่อน ปิดวาล์วขาออก วาล์วขาเข้า ปุ๊บโอเคแล้วก็เปิด เปิดตรงนี้ ค่อยๆเปิดนะมันจะมีแรงดันอยู่ปั๊มทุกยี่ห้อก็น่าจะคล้ายๆกันนี่แหละมั้ง วิธีไล่อากาศนะ อ่ะทีนี้ก็เปิดวาล์วขาเข้าปุ๊บ ให้อากาศมันออกจนไม่มีอากาศ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดวาล์วขาเข้า ทีนี้เปิดวาล์วขาออก ปุ๊บ แล้วก็เปิดวาล์วขาเข้า ปุ๊บ แล้วก็ทีนี้ก็เสียบปลั๊ก เพื่อให้ปั๊มทำงาน ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ อ่ะทีนี้เราลองปิดขาออกดู ถ้าปั๊มหยุดแสดงว่าปกติ ถ้าไม่หยุดก็คือแสดงว่ามีปัญหา เนี่ยมันไม่หยุด แล้วมันรู้สึกเหมือนมีเสียง เหมือนมีเสียงอากาศอยู่ข้างใน เหมือนมันไล่อากาศไม่หมดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองใช้ เดี๋ยวจะลองไล่โดยใช้บายพาสโดยไม่ผ่าน กรองดู ปิดวาล์วขาเข้าปุ๊บ แล้วก็ถอดปลั๊ก อ่า ไล่อากาศกันใหม่ ลองอีกรอบนึง ต้องใช้เวลานิดนึงคราวทุกทีมันไม่ได้ไล่ยากขนาดนี้นะ ตรงเนี้ย ปุ๊บ แล้วเราก็เปิดฝา อ่า แล้วเราปิด พอมีฟองอากาศเราก็ปิด อ่า ทีนี้เราก็เปิดขาออก พี่จะเปิดทางนี้แล้วกัน เปิดขาเข้า ปุ๊บ แล้วก็เสียบปลั๊ก อ่ะเดี๋ยวลองปิดดู อ่ะได้แล้วนี่ เนี่ยได้แล้ว ตอนนี้ได้แล้ว เดี๋ยวลองปิดขาออกดูนะ อ้าว ได้ละ ได้ละ โอเค ใช้ได้แล้วทุกคน ตอนแรก ที่มันไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเราไล่อากาศยังไม่ไม่สมบูรณ์ เออ สรุปคือได้ละ แค่นี้แหละ <laughs> สรุปปัญหาคือน้ำไม่เติมแท้ง ทำให้น้ำขาดแท้ง พอน้ำขาดแท้งเสร็จปั๊มก็เลยมีปัญหา เพราะว่ามันต้องมาไล่ลมใหม่มีอากาศเข้าในระบบแค่นั้นเองจบ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เผื่อใครมีปัญหานี้ ลองดู ลองไล่ดู จริงๆปั๊มมันเสียยากนะ เดี๋ยว อ่า เรื่อง เรื่องน้ำประปา เรื่อง ระบบน้ำในบ้านเนี่ย เดี๋ยวบ้านพี่ก็จะมีเหมือนกัน ก็คือพี่อาจจะเปลี่ยนปั๊ม เพราะปั๊มที่พี่ใช้มันเสียงดังนะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ